ในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับ พี เอส วี สกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง แน่นอนว่าหลายๆคนไม่คาดคิดว่ามันจะเละเทะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เมื่อดูจากความมั่นใจของบรรดานักเตะเรื่องของความศรัทธากับเฮดโค้ชแล้วเนี่ยก็ทำความเข้าใจได้นะครับ ยิ่งในจังหวะแรกเนี่ยที่เฟอร์กิลฟันไดจู่ๆก็เอามือขึ้นไปตะปบลูกบอลจังหวะนั้นนะครับ ทั้งๆที่ไม่มีการเป่าฟาวล์อะไร แล้วเขาก็บอกว่ามันคือการกระแทกเนี่ยนะครับ ก็มุมหนึ่งในจังหวะนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เฟอร์กิลเนี่ยขึ้นไปตะปบแบบนั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามองว่าตัวเองนั้นถูกดันหลังอยู่นะครับ ถูกกอดหลังอยู่ ถูกทำฟาวล์อยู่ ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเอามือไปปัดบอล เพราะคิดว่ายังไงก็ตามลูกนี้ตัวเองน่าจะได้ฟาวล์แต่ประเด็นก็คือว่าผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวล์ ซึ่งแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นกับตัวของฟันได้หลายๆครั้งที่เขามักจะแบบคิดว่ามันต้องฟาวล์แน่นอนแล้ว แล้วสุดท้ายก็ฟาวล์ก็จริง แต่ว่าจังหวะเนี้ยมันไม่ฟาวล์ ก็เลยทำให้ภาพที่ออกมาคือเฟอร์กิลเนี่ยทำไมถึงเอามือไปตะปบบอลในจังหวะดังกล่าวนะครับ แล้วก็เปริซิกเองก็เลยยิงจุดโทษครับให้ พี เอส วี ออกนำในสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ถึงแม้ว่าโซโบสไลจะตามตีเสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ แต่ถ้าหากว่ามาดูในรายละเอียดของหงแดงกับการเสียอีก สาม ลูกก็ต้องบอกเลยว่า มันมีความอิรวยเฉยแฉะของนักเตะลิเวอร์พูลอากับกริยาภาษากายที่มันดูรู้สึกมันแปลกๆใน play play นี้นะครับก็เป็นซาร่าที่เจอกันกับมาริโอจูเนียร์ซึ่งซาร่านั้นโดนหลอกไปหนึ่งจังหวะ แต่ประเด็นสำคัญคือเมื่อโดนหลอกแล้วมาริโอจูเนียร์สามารถลากบอลเข้าไปข้างในได้ ไม่มีใครวิ่งเข้ามาปะทะ พอลากบอลเข้าไปได้เรื่อยๆ มีจังหวะมีเวลาที่จะคิดว่าอ่ะจ่ายบอลไปทางฝั่งซ้ายดีไหมจ่ายไปตรงกลางดีไหมหรือว่าจะจ่ายไปที่ด้านในดีหรือเปล่า ซึ่งเมื่อเราไปดูเซนเตอร์แบ็กกับฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลนั้นยืนอยู่ห่างกันถึง สิบเก้า หลา แน่นอนว่ามี option ในการจ่ายเยอะเหลือเกิน คือการจ่ายของเขาครั้งนี้ค่อนข้างฉลาด คือการจ่ายยัดไประหว่างที่ฟานไดกำลังตามประกบกองหน้าของเขาอยู่ ฟานไดเองก็สกัดบอลไม่ได้ เพราะคิดว่าบอลมันต้องไม่ถึงผู้รักษาประตูแน่นอน ก็กลายเป็นว่าทิวนะครับวิ่ง speed ขึ้นมา ก่อนที่จะยิงประตูเข้าไป จังหวะต่อไปแม้ว่าจะไม่เป็นประตูนะครับ แต่มันได้เห็นการเล่นแนวรับของหงแดงแล้วว่ามีปัญหา พี เอส วี ตัดบอลได้แล้วก็เลี้ยงขึ้นมา ปรากฏว่าเหลือเพียงแค่แนวรับของหงแดงครับที่คอยป้องกันนะครับ ขณะที่ พี เอส วี มีคนขึ้นมาด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ สี่ คนลิเวอร์พูลก็มีนักเตะเพียงแค่ สี่ คนที่ป้องกันนะครับ แล้วพอ บอลลูกนี้ถูกลากมาเรื่อยๆนะครับ คุณจะพบว่า เปเรซิกเนี่ยยืนโล่งยืนว่างอยู่ครับ ไม่มีใครตามประกบเลยนะครับ นักเตะกองกลางก็หายไปกันหมดเลย แล้วก็นักเตะตำแหน่งริมเส้นที่ควรจะวิ่งขยับลงมาอย่างโมซาร่าเองลูกนี้ก็หายไปเช่นกัน ทุกคนมองไปแต่คนที่เก็บบอลอยู่นะครับผมสุดท้ายก็เปเรซิกที่มีพื้นที่ยืนโล่งอยู่คนเดียวนะครับ ก็ได้บอลนะครับ ยกมือขึ้นมา แม้ว่าลูกนี้จะมีการเปิดเข้ามาแล้วเขายิงไม่เข้าก็จริงนะฮะ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนให้เห็นแล้วว่าวันนี้ลิเวอร์พูลมันไม่ใช่แค่เรื่องของสมาธิอย่างเดียวนะครับทุกคนดูไม่ค่อยเต็มที่ดูไม่ค่อยทุ่มเทอะไรเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนว่าตรงจุดนี้อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจสุดท้ายหงส์แดงก็เสียประตู จนได้ครับเพราะว่า ความผิดพลาดในการตามประกบซึ่งเมื่อโคนาเต้สามารถโหม่งแย่งบอลในจังหวะนี้ได้นะครับบอลมันก็ตกไปอยู่ที่โซโบสไลน์ครับดีอุสเองก็ขยับตามขึ้นไปอีกด้วยแล้วก็เป็นกาเฟนแบกที่ตามประกบอยู่ประเด็นสำคัญคือเมื่อเขาเตะพลาดเรียบร้อยใช่ไหมครับก็ผู้เล่นของ พี เอส วี ก็ได้บอลวิ่งขึ้นไปครับแล้วดีอุสคนที่ตามซ้ำลูกยิงเนี่ยก็ขยับวิ่งตามแล้วคุณดูเคอร์ติสโจนส์สิครับว่าแทบที่จะไม่ขยับเลยโอเคเราอาจจะมองกันเข้าใจได้ว่าลูกนี้เขาคงจะคิดว่ามันน่าจะเป็นประตูเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันคือความชะล่าใจของที่เขาไม่ควรคิดแบบนั้นเพราะสุดท้ายเมื่อลูกยิงลูกนี้ถูกยิงไปชนเสานะครับบอลกระดอนออกมาแล้วก็กลายเป็นตัวของดีอุสที่ยืนโล่งอยู่คนเดียวครับซ้ำเข้าไปครับทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูที่สามแบบ น่าผิดหวังเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของโคนาเต้คนเดียวนะครับแต่เป็นตัวของเคอร์ติสโจนเองที่ไม่ยอมวิ่งตามไปประกบไปดูจังหวะสุดท้ายครับจริงๆมันเป็นเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อกักโปได้บอลแล้วเลี้ยงขึ้นมาสุดท้ายจ่ายเข้ามาครับอาจจะจ่ายเบาไปแล้วก็โดน แย่งบอลไปแต่ถ้าหากว่าเรามาดูการยืนตำแหน่งของนักเตะแล้วก็ความขยันในการไล่บอลของหงส์แดง มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่ทุกคนรู้จักกันเลยครับเมื่อบอลถูกมาที่ผู้เล่นของ พี เอส วี เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เขาก็ลากมาแบบยาวๆแล้วคุณดูตำแหน่งการยืนของโซโบสไลน์ครับ ตั้งแต่จังหวะนี้จนถึงจังหวะการจบประตูครับโซโบสไลน์เองก็วิ่งแบบจ็อกกิ้งเบาๆไม่ได้มีการมองเห็นแล้วว่ามีนักเตะอย่างรีอุสเนี่ยกำลังยืนฟรียืนโล่งอยู่หรือนักเตะในตำแหน่งคนอื่นๆนะตรงกลางครับก็จะเห็นว่าค่อยๆวิ่งครับไม่ได้ขยับวิ่งแบบเต็มที่เต็มแรงเมื่อบอลเนี่ยมันหลุดไปอยู่ริมเส้นนะครับก็เปิดเข้ามาข้างในซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็นดีโอสที่ได้ยิงประตูกันแบบง่ายๆแถมไม่พอครับนับจำนวนผู้เล่นของลิเวอร์พูลสิว่ามีกี่คนมีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะครับฝั่งของ พี เอส วี มีทั้งหมดด้วยกันห้าคนนะครับซึ่งเมื่อกลับไปดูภาพเดิมของเราเราจะเห็นว่า ถ้าหากว่า มีเพื่อนร่วมทีมคนอื่นวิ่งตามมาลูกเนี่ยมันก็ อาจจะไม่เสียประตูก็ได้